พวกคุณทำอะไรกันอ่ะ
เออไม่มีอะไรครับ
ไม่มีเลยค่ะ
จะไม่มีอะไรได้ยังไง ผมเห็นพวกคุณทำอะไรกันอยู่ ไม่ยอมทำงาน
ก็ช่วงนี้มันมีข่าวดังมากเลยนะคะผู้จัดการ
ข่าวอะไร ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
โอ้โหผู้จัดการข่าวดังขนาดเนี้ยมากบยอดวิวช่องเราหมดเลยอ่ะ
ถึงว่าคลิปช่องเราอ่ะไม่ขึ้นฟีดเลย แต่ว่ามันเป็นข่าวอะไร
ก็ข่าวกระติกไงคะผู้จัดการ
ใช่ครับผู้จัดการช่วงเนี้ยเขาทำคลิปเตะกระติกกันเต็มไปหมดเลยครับผู้จัดการ
เอาเถอะ หยุดเสพข่าวกันได้แล้ว เดี๋ยววันเนี้ยจะมีลูกค้าต่างชาติมา เราอะดูแลเขาให้กันดีๆ
Excuse me ที่นี่เอ่อ ไส้กั่วใช่ไหม
ฮะ อะไรนะคะคุณผู้หญิง
Can you speak English?
เอ่อ ภาษาอังกฤษเหรอคะ
Yes แบบเอ่อ you can แบบเอ่อพูดอะพูดภาษาอังกฤษอะ
เอ่อ ภาษาอังกฤษเหรอคะ ขอโทษนะคะ พอดีหนูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ เออ แต่ก่อนเข้าบริษัทรบกวนฉีดแอลกอฮอล์ได้ไหมคะ
Why ทำไมต้องฉีดด้วย อย่ามาเรื่องมากหน่อยเลย และอีกอย่าง อย่ามาเออ low class พูดภาษาไทยกับฉัน
นี่ฝนมีอะไรกันเหรอ
ก็คุณผู้หญิงคนนี้สิ ไม่ยอมฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนเข้าบริษัท
ฝนก็ให้เขาเข้าเข้าไปเถอะแค่ไม่ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์แค่คนเดียวอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
แต่มันเป็นกฎและความปลอดภัยของบริษัทนะบอน
เนี่ย พวกยูรู้ไหมว่าไอเป็นใครอะฮะ you know
ฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณเป็นใคร แต่รบกวนให้ความร่วมมือหน่อยนะคะ
คนนี้สิครับผู้จัดการเขาอยากจะเข้ามาในบริษัทของเราแต่เขาไม่ยอมฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ครับ
อ้าว เมื่อกี้ไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
แล้วทำไมพวกคุณไม่ยอมบอกเขา
ผู้จัดการครับผมบอกไปแล้วครับแต่เขาอ่ะไม่ฟัง
อ้าว
แล้วคุณล่ะ ได้บอกเขาไปหรือเปล่า
หนูพยายามจะบอกเขาแล้วนะคะผู้จัดการ แต่เขาไม่ยอมฟังหนูเลย
ใช่แล้วครับผู้จัดการดูจากท่าทางแล้วเนี่ยน่าจะเป็นพวก wannabe ที่อยากไฮโซจบมาจากเมืองนอกอะครับ
นี่ยูกล้าดียังไงพูดกับไออย่างนี้
หนูว่าเราอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ ถ้าคุณมีธุระกับทางบริษัท ยังไงรบกวนให้ความร่วมมือดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวหนูพาเข้าไปข้างในเองค่ะ
ผมให้คุณสองคนน่ะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย และตามผมขึ้นไปบนห้องด้วย
เกือบไปแล้วไหมล่ะดีนะกลับลำทัน นี่คุณขำอะไรของคุณอะ
ก็ขำยูนะสิ ยูนี่เปลี่ยนสีเร็วจริงๆเลยนะ
แล้วมันเรื่องอะไรของคุณเหรอครับ
มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของไอหรอก แต่เห็นแล้วมันตลก
ผู้จัดการครับเรียกพวกผมสองคนขึ้นมานี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ที่ผมเรียกพวกคุณมาในวันนี้ ผมเรียกพวกคุณมาพิจารณา ขึ้นเงินเดือนของพวกคุณ
จริงเหรอครับผู้จัดการ
จริงครับ งั้นพวกคุณดูนี่
ทำได้ยังไงคะผู้จัดการ
เลิศค่ะ
ฝน คุณทำหน้าที่ได้ดีมากนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเงินเดือนให้คุณด้วย
ขอบคุณนะคะผู้จัดการ
ส่วนคุณ จะไม่มีการขึ้นเงินเดือนให้คุณ และผมจะไล่คุณออกด้วย
เอ้า ทำไมล่ะครับผู้จัดการในเมื่อผมเนี่ยทุ่มเทเพื่อบริษัททุกอย่างอ่ะ
ทำไมอะหรอ
นี่มันยายไฮโซปลอมเนี่ยเธอขึ้นมาได้ไง
หยุดอยู่นี้นะ คนนี้คือลูกค้าต่างประเทศ ที่เขาจะมาคอนแทคกับบริษัทเรา
อ่ะลูกค้าเหรอคะ แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่แจ้งหนูล่ะคะ
ใช่ เพราะมันเป็นแผนของไอกับผู้จัดการที่จะทดสอบพวกยูน่ะสิ
คุณก็ทำได้ดีมากนะฝน ที่คอยรักษากฎระเบียบของบริษัทเราได้ตลอดมา
ส่วนยู นอกจากจะโกหกผู้จัดการแล้ว ยังดูถูกคนอื่นอีกด้วย
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนที่ประจบเจ้านาย และมีนิสัยแย่ๆแบบนี้
ผมขอโทษผู้จัดการคือผมไม่รู้จริงๆอ่ะถ้าผมรู้ผมคงจะ
ก็คงจะประจบไอ เหมือนที่ประจบผู้จัดการล่ะสิ
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ต่อไปนี้ คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก